เนี่ย
โอ้ยสุดยอดครับนี่เจ้าแซก
ตรงไหน
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
แต่เมียเขาล่มก็จะขายกันนิดน่ะ
เตี้ยนี่เตี้ย ตัวนี้ปล่อยวะ
เออ ปล่อย
ปล่อยยืนมาครับท่านใดสนใจก็ สอบถามอาจารย์จุ้ยเลยครับผมแล้วผมมีทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม
เจ้าของมันก็ยัง
สวัสดีครับกราบสวัสดีอาจารย์เซียนนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับนกเขาใหญ่เดอะมูฟวี่นะครับผม มื้อนี้ก็สิ ไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับผม อยู่แถว เทพารักษ์ก็ท่านนะ ที่ไปเอานก ตัวเก่งเพิ่นนะครับผม นกที่ ทีมงานเดียวกันเลยนะครับผมที่เคยไปลอง อาจารย์หลายๆท่านอาจจะรู้จักดีบางเที่ยกัน เป็นแฟนคลับเพิ่นเลยครับไป นี่ครับเดี๋ยวไปถามแล้วเบิ่งว่านกตัวไหนนกอันไหนนะครับเนาะเดี๋ยวไปถามมันเบิ่งรอติดตามครับผม นี่กำลังอีฮอดแล้วครับผม กำลังอีฮอดแล้ว เทพารักษ์ ช่วงจังหวะ ช่วงโมงเร่งด่วนเลยนี่ ครับผมรอติดตามครับผม นี่ครับผมมาฮอดแล้วครับมาฮอดหมายแล้ว มาฮอดหมายแล้วครับผมมานี่ครับซอยอาจารย์จุ้ยนี่เราอยู่พอดีครับสวัสดีครับอาจารย์จุ้ย
นี่ครับ
โอ้มีหอดน้ำ <laughs> เอาน้ำเห็นอย่างนี้น้ำ
ข้อเหียงข้อเหียง
<laughs> ก็ คือว่าเบิ้งนกนั่นนี่ใส่นกอาจารย์จุ้ยมีนกอย่างนี้ขอเบิ้งได้บ่ครับนี่
โมแหงโมข้อเหียงโอ้ย
<laughs> เป็นหยังก็เป็นท่านเมาติ
โม่ข้างครับ
เมาค่ะ โอ้มีหลายอย่างมีอย่างนี้นี่ใส่เบิ้งอุปกรณ์เพิ่นเพียบเลย ทั้งนกทั้งกรง นี่ครับค่ายอยู่ใส่ก็เนี่ยอาจารย์บอกพี่น้องเพิ่นเลย
โอ้ไอ้ ยังไงสร้อยโกศินทร์ครับ
โกสิน
เทพรักษ์78ครับ
อ๋อครับผมนี่แหละครับเดี๋ยวมาหาอาจารย์ช่วยมาได้เลยว่าใช้ นกกันตัวอะไรเนี่ยมีอย่างไม่เบิ้งเนี่ยนี่อุ้ยอุปกรณ์มาหลายเลยกรงนกกรงอย่างครับเทียบเลยนี่คนรักนกครับผม ใส่มีตัวหนังแนะนำวะนี่ อีอย่างอีหัน
เว้ยมีแนวแนะนำดอกมีแต่
อีอย่างนี่นกอีอย่างตัวนั้น
นกแขบนกแขบ
วันนี้มาเขาอย่างนี้ ตัวนี้ไม้ใส่นี่
เพชรบุรีเพชรบุรี
เฉลยป้าติ ได้มาลวดมาอะไรแล้วเนี่ย
สามกุกตัวนี้
สามกุกติ มันขันไป
แมน แมนตัวนี้แหละสามกุก
นี่ติ
สามกุกเพชรบุรีครับตัวนี้ครับ
ปลาก็ตัวใหญ่ปลาหามแท้ มัน
ตื่นฉลาด
นิ่งไปนี่
โอ้มันขันเลี้ยว
ติ อายุกงไหนวันไหนแล้ว ไก่ปลาก็มี โอ้ทุกอย่างนี่เรา อันนี้ตัวอะไรเนี่ยอาจารย์
อันนี้
นกคัดไว้นี่ มันบ่
ลูกผสมลูกผสม
ลูกสมัยใส่
นี่เด้พออ้างแม่อ้างพออ้างพออ้าง อ้างแปะตลอดครับคาลม
ใส่
นี่
นี่เตี๋ย นี่เตี๋ย
ครับผม กำลังทับอยู่ไหนบ่เห็นบ่หางมัน
ใส่ล่ะ
นี่หางมันเห็นบ่นี่
โอ้ <laughs> ตาโอ้ถึงเห็นเนาะโอ้นี่อ้างบ่ครับเห็นบ่อ้างตลอดเตี๋ย
ใส่อ่างใส่อ่าง
ใส่อ้างตีนบ่เสียงอะไรอาจารย์
โอ้เสียงไงคาลม
เสียงใหญ่เตี๋ย ไม่เป็นตาไว้แท้
นี่คาลม
ปั่นจักตัวให้จาง
นี่คาลม
<laughs> เดี๋ยว
สถิติลาดพร้าวเนี่ยบ่ขาดดอกครับมือ18 19ตัวน่ะตัวนั้นน่ะ
นี่เตี๋ย
แม่น สถิติบ่ขาด18 19ตัวน่ะ
ต่อมือเตี๋ย
แม่นครับผม ตัวนั้นน่ะ
นี่ที่ว่าแม่นเจ้าแสกบ่
บ่แม่นดอก
บ่แม่นเตี๋ย
เหี้ย
ใส่เจ้าแสกก็ใส่เขาเบิ่งเจ้าแสกดูนี่ครับโอ้นกเราก็มีหลายมือปืนตัวนี้แม่
นี่ดิ
มีทุกอย่าง
มือปืนอยู่ในกรงเบี้ยดอกหัวเขานี่เลยหัวเขาในซุ่ม
ใส่
ให้ซุ่มมือปืน
นี่เตี๋ยโอ้นี่มือปืน <laughs> หูขาวๆแล้วอะ สุดยอดเลยครับของเรา โอ้ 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 ได้ยินเสียงเจ้าของว่าไร นี่ตีเจ้าแซก
แม่นครับนี่นะครับ
นี่เจ้าแซก นกพระเอกของเราเลย ในเบื้องตัวชัดดู
ตัวเป็นตัวตายครับนี่
ตัวเป็นตัวตายออกเทียบเป็นไรป้าสะท้านสะเทือนเลยนะครับ
นกแดงครับบ่แม่นนกขาวดอกครับ
โอ้ เสียงอะไรอาจารย์นี่
มันก็กลางไปหาใหญ่ครับลางเที่ยมันก็ขันเสียงหน่อยลางเที่ยมันก็ขันเสียงใหญ่แล้วแต่สถานการณ์
กลางหาไง จะกุก
นกนี่มัน ลางเที่ยมันก็เร็วลางเที่ยมันก็กุกหนึ่ง
อ๋อนี่บ่ เจ้าแซกตีนบ่
กุกแกม
นี่ครับคือว่ามื้อนี้เจ้าแซกสิเดินทางไกลติยินข่าว
โอ้ย มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าสิไปขอนแก่นเลยครับ
โอ้ไปแล้วบ่นี่
ไปแล้ว
นี่แหละครับ แฟนคลับอาจารย์จุ้ยเบิ้งแล้วครับไปแล้วครับขวัญใจผู้ใดก็เบิ้งแล้วครับนี่ครับผม สิเดินทางไปขอนแก่นมาแล้วท่านว่าเท่าไหร่บอกเลยว่า จักแดงจักเท้า
5,000ครับ
ห้าเท้า
เว้าแบบบ่ตัวเลยครับนี่ครับ
5,000นะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับผม
เว้าแบบบ่ตัวเลย
ราคา5,000 เลยครับผมเดินทางมาแล้วนะครับผม อาจารย์จุ้ยนะครับผมนี่ครับเจ้าแซกถ้าผู้ใดติดตามอาจารย์จุ้ยหูครับเจ้าแซกเป็นแบบไหนนี่ครับผม
สายบ้าครับนี่ครับ
นี่นะเจ้าแซก มือเลี้ยงเดินทาง
บ่ขันแต่ในน้ำครับ
บ่ขันแต่ในน้ำครับ
ว่าถ้าติดเฉลยนี่ห้วยลงขยับเป็นบ้าอย่างเดียวนะครับ
นกหมานี่นะครับเนาะผมเคยเห็นแล้ว ผมเคยเห็นในคลิป
หมานครับตัวนี้หมาน รับประกันหมานครับเบิ่งสอยข้อครับ
เบื้องครับตัวตน อายุกงไรมาไหนต้องมาอยู่น้ำอาจารย์
โบ้อยู่นำผมประมาณปีกว่า
เตี้ย
จะเลยบ่ต้องถามหรอกครับอยู่นำผม
ก็เฉลยกระสอบหนึ่ง
<laughs>
นี่ครับ อาจารย์จุ้ยนี่ เรียนนกมาด้วยมาได้แล้วนี่
โอ้ยก็3-4 ปีนี่แหละครับ
ครับผม
ขึ้นมากรุงเทพมันก็บ่มีเวลาเลี้ยง
ก็
โดนๆจังมีเวลาเลี้ยงครับ
มีเทคนิคการเบิ่งนกบ่บอกพี่น้องเพิ่นหรอทั้งที่เสียนไม้มือไม้เขาเจ้าอยากรู้จักเทคนิคแต่ละคนบ่คือกัน
เบิ่งบ่
เบิ่งหมานบ่หมานเบิ่งเป็นบ่
เบิ่งบ่เป็นครับเบิ่งบ่เป็น
หรือเอาเสียงแต่ว่ามี
ฟังเสียงคันอย่างเดียวครับ
ฟังเสียงขันอย่างเดียวแม่นบ่ ขันมวนขันหยังกันติเอาลงมาเทียบคู่เลยว่าจักตัวเลยบ่ ไม้ใส่อาจารย์ ตัวนี้ไม้ใส่นี่ตัวนี้
อารมณ์ผสม
ลูกผสมเตี้ย
ลูกผสมตัวนี้
นี่ก็โอ้งามใส่ตัวนี้ไหมตัวนี้ก็งามเหมือนกัน ออกที่เทียบไปนี่ นี่ครับ นกหมานไม่ต้องใส่กรงงามนี่จังไรกับหมาน
แจ็ค เนี่ย
โอ้ยสุดยอดครับ นี่เจ้าแซก
เป็นไหน
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
แต่แง่เขาล่มก็จะขายกันนิดน่ะ
เตี้ยนี่เตี้ย ตัวนี้ปล่อยว่า
เออ ปล่อย
ปล่อยยืนมาครับท่านใดสนใจก็ สอบถามอาจารย์จุ้ยเลยครับผมแล้วผมมีทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม
เจ้าของมันก็ยังไปคอมเมนต์เจ้าอยู่ใน YouTube อยู่นี่
เตี้ย นี่ครับผม
<laughs>
โอ้ผู้เข้าไปคอมเมนต์เตี้ย ผู้เข้าไปคอมเมนต์ใน YouTube ผมมันเตียนบ่
นั่นไง
ที่ว่านึกว่ามันไผนั่นเตี้ย
อืม
นี่นะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ครับ โอ้เรียนดีดีเนาะ เสียงสุดยอดเลยเนาะ
อ๋อแจ็ค
เอาแซกโหดขนาดนี้แซก นี่ นี่ครับผม
โดนๆสิมีอ่างครับมันสิซับอ่างตลอดมันสิซับอ่างตัวนี้
ที่ดิ
มันอ่างอาชีพแต่ว่ามันสิซับอ่างดอก
แล้วดีลาคนนี้ออกมาเองเลยเห็นบ่
อืม
นี่นะครับ นกอาจารย์จุ้ยครับ
มันบ่แม่นอ่างตด
เอา สุดท้ายกันตั้งแต่กันฝากขอบคุณอาจารย์จุ้ยหลายครับ ที่มา ครับผมให้มา นี่ครับผมให้เบื้องนกมื้อนี้ก็ไดีไปส่งเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับส่ง
เดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องส่งมีปัญหา หวนใส่
มันสิแล้วนกก็เลย
มันนี่โดดใส่กันตาม มันจิกกันวัน มันนี่ว่าตีกันตอนนอนบ่
เออ
หวนกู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  นี่ครับปิดท้ายเจ้ารักเล่อันนั้นขอบคุณอาจารย์จุ้ยหลายๆนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ นี่ครับผม อาจารย์จุ้ย มาสอบถามได้เลยลูกผสมแล้วก็มี
บ่กล้าโกง
ฮะ